นี่เมื่อนานนั่นนั่นขั้นนั้น มินิม็อก
ได้นี่บ่
ใช่นี่ไดน่าครับโตโยต้าไดน่านี่
อ๋อ <laughs> อิหยังนี่
ตัวนี้ดังไปถึงเมืองนอกคนเดียวใช่ คันนี้
เอาไปลงสนามแล้วบ่
อ๋อผมไม่ได้ทำแข่งมันรถ
<laughs>
ประดับบารมีนะ
โอ้
ครับ แต่
เท่แต่ว่า
แต่ทะเบียนสรรพสามิตนี่เจ็ดแปดหมื่นเนี่ยครับ
อ่า
ค่าทะเบียนมันนะ
มันเป็นโตโยต้าไดนาบ่
ใช่นี่
โอ้นี่ดิ
นี่นี่นี่ ครับ
เนี่ยไดนาครับ
นี่ดูภายในมันยังเป็นเกียร์มืออยู่เด้เกียร์
อ๋อ
เกียร์นี่เกียร์คอนี่เห็นไหม พวงมาลัยเนี่ยผมทำเป็นไฟฟ้านี่
ผู้ใดขับคันนี้เสี่ยขับเอง
ผมนี่แหละ
ฮะ
ผมขี่เหรียญย่ำมือแรง ครับนี่เกียร์นี่
<laughs>
นี่เกียร์ยังใส่ใส่ง่ายเลยเด้ คือทำใหม่หมดเอาไปแต่งที่เพชรบุรีครับ
อืม เกียร์มันอยู่ไส
นี่ครับนี่
เดี๋ยวมันมันต่อลงไปจั่งใด
มันมันก็จะเป็น
โอ้
เนี่ยเกียร์คอ
ใส่อยู่นี่เลย
ใช่ครับ
โอ้ครั้งแรกเลยที่ผมเคยเห็นนี่ครับ
แม่นบ่โอ้ยวันหน้าเดี๋ยว
แม่น
มามารีวิวตอนมันนั่นเลย <laughs>
เกียร์อยู่นี่ครับนี่
ใช่ครับ
เข้าเกียร์ตรงนี้นะ
โฟวิวด้วยโฟนั่นแหละโฟวินมันครับ
อันนั้นแม่นหยังครับนั่น นั่น four wheel
แม่นครับ
อันนี้มันมาจั่งซี้หรือว่าเรามาแต่งใหม่ใส่
มันเป็นแบบนี้ครับ
มันเป็นแบบนี้เลย
ครับแต่ว่ามันเป็นรุ่นเอ่อ มันเป็น ผมซื้อรถคันหนึ่ง เป็นรถชลประทานโฟวินเป็นขั้นแข็งข้างนี่นี่ผมจะเดี๋ยวผมจะบอก
อืม อืม มัน
นี่นี่คือคันแข็งนี่เห็นไหม
ครับ
ผมซื้ออยู่ที่เชียงใหม่แสนกว่าบาทเฉพาะหัวห่างๆขั้นหนึ่งเนี่ยกับสากมันทางหลัง
อืม ครับ เครื่องมันเท่าใดตัวนี้
แสนกว่าบาท เครื่องของมันเลยครับอ่า
เอ่อแปดห้าบ่
บี ยู บี ยู สามพันมันน่าจะนั่นแหละแรงมาน่าจะประมาณนั้น
อืม
ยางก็ไซส์สามสิบห้า ผมผมบิ้วแบบทั้งคันเลยเด้เนี่ย
ขี่ออกมาเบิ่งดูล่ะเสี่ย
เอา ยังยังยังเอาขั้วมาใส่เด้ติดเครื่องนะ
<laughs>
ลองติดด้วยไม่ได้ติดหลายวันติดได้
เท่แต่ว่า
แอร์เออแอร์ทำใส่ด้วยได้นี่แอร์เย็นเลยเนี่ย
เออ
มีแอร์ด้วยนี่
มีแอร์พร้อม
ใช่
แจ๋ว
ใส่ขั้วแล้วติดดูละ
ปกติเราใช้ใช้ใช้อิหยังครับใช้ขี่ไปเล่นนี่บ่
ประดับบารมี
ขี่ไป เบิ่งงานเบิ่งนั่นนี่ล่ะติ
แมนครับ
บ่ได้ไป
ไม่ไม่กล้าลุย
ไม่กล้าลุย
ทำทำมาแพง
อืม
ทำมานั่นใจรักเฉยๆนะ
ครับ
<laughs>
ป๊าดสั่วสิเฮ็ดมันได้อยู่ในสภาพนี้ได้ไม่ธรรมดานะครับนี่
แต่แต่ว่าพวกหม้อลมเบรกหรืออะไรต่างๆนี่เปลี่ยนใหม่ทั้งทั้งหมดเลยเนี่ย
นี่อายุไม่ต่ำกว่าสามสิบปีครับ
นี่ นี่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 มันเกิดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
ฮะ
หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดปีเกิด
หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
ใช่
ผมหนึ่งเก้าแปดสอง หนึ่งเก้าแปดสอง
มันสี่สิบสามปีนี่แหละ
หนึ่งเก้าแปดสองหนึ่งหนึ่งเเก้าเจ็ดเจ็ด
สี่สิบสาม
ก่อนผม ก่อนผม
ติดแม่แบตอ่อนไหมติด
ห้าปี ครับพี่น้อง ก่อนผมห้าปีครับ
พ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบตมันอ่อน
มันเกิด เกิดก่อนผมห้าปีเขาแสดงว่าสี่สิบ สี่สิบกว่าปีครับ สี่สิบสี่ปี
เอามา
<laughs> สุดยอด หาดูยากมากนะครับ อืม
เอามีเอามาใส่สักหน่อย สเปรย์ก็ได้
หน้าตักหลังขุดครับ แคท เป็นแคทนะครับ แทรกเตอร์ล้อยางครับผม ขาย สองแสนกว่าบาทนะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวค่อยมาสอบถามกันนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ครับ ได้ครับ
ไม่ไอ้ขวดเล็กๆอยู่นั่นมันหมดเลย
กำลัง หาวิธีสตาร์ทอยู่ครับ เพราะเครื่องตัวนี้มันน่าจะเก่า มันเก่าแล้วครับ มันต้อง เอ่อ เผาหัวครับ รุ่นนี้ก็ ถ้าเป็นรถหกล้อนะครับ เราก็จะเห็น เป็น รุ่น รุ่น รุ่นขายน้ำปลาครับ เพิ่นเอิ้นแต่รุ่นขายน้ำปลาครับ แม่นบ่ครับเสี่ย ถ้ามันเป็นรถอัน พวกหกล้อ พวกสี่ล้อใหญ่เขาเอิ้นว่ารุ่นขายน้ำปลาเด้เนาะ รุ่นนี้เนาะ
น่าจะนู่นแหละครับ
<laughs> ตะกี้ไหม
เดี๋ยวไปเอาเนี่ยมาให้มันดมกันแบตอ่อน
อ๋อ เอาเบนซินมาให้ดมก่อนบ่
แม่นจักหน่อยหนึ่ง
สารระเหย
ตามเรื่องนี้
<laughs>
พวกวินอะไรก็ยังไม่เคยใช้เลย
อืม
ขี่ไป
โอ้ เห็นมา มาเห็นอยู่ในสภาพนี้ได้นี่
แต่แต่อะไรมีขายหมดนะครับ
สุดยอดอีหลี
พวกนี้
อ่า
อยู่ร้านชัยพัฒนาเรานี่แหละ
ครับ ครับ มีเบิดเลยบ่
มีหมดเลยครับ
โอ
ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยปั๊มคลัตช์ปั๊มเบรก
้
คือเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยครับ
เออ
คันนี้นี่ซ้ำซ้ำรถใหม่
เอ่อ เยี่ยมมาก เป็นคนชอบแต่งรถเหมือนกันครับผม
เครื่องนี่เครื่อง เครื่องอีกอันหนึงของมัน
ฮะ
ทีมอยู่นี่
อ๋อ นี่ อันนี้เครื่องเอาเอาออกใหม่บ่
นี่แหละที่ว่าผมซื้อมาแสนกว่าบาทครับอันช่วงล่างมันน่ะ
ไอ้เครื่องคันนั้นบ่
ใช่ครับ
เอา
ผมซื้อสองคันเลยนี่คันหนึ่ง
บัดทีนี้วางเครื่องใหม่ติบ่อยู่นี่
แมน
วางเครื่องใหม่เอาคือบ่เอาเครื่องรุ่นใหม่ใส่รถ
<laughs> คือ ไม่ผมไอ้ตัวนี้นะมันคลาสสิกดีแล้วเครื่องมันก็แห้งกำลังมันก็สูงอยู่ครับ
ติ โอ้
มันไม่ได้ติดนานหลายวันเฉยๆที่จริงมันก็สตาร์ทตั้มเดียวแหละ
ติ อันนี้ก็อันหนึงตินี่ <laughs> โอ้ สะสมแต่
เอาราคามาใบไปเฮ็ดกันอยู่ครับ
อืม <laughs> เท่เลยว่ะ
แกล้งโยงโยงอยู่เกี่ยวอยู่
อ่า
อยู่หลังบ้าน
ปุ่น ทั้งปุ่นยังมีอีก โอ้ <laughs> แต่รถสะสมครับ คนมักรถครับ โอ้ แต่ออฟโรดทั้งนั้นเลยครับ Land Rover โตโยต้า
ครับอันนี้ไทเกอร์
ไทเกอร์
อันนี้ผมวาง รถ
อันนี้ใส่ได้ป่ะครับเนี่ย
รถใช้ได้ผม
หังมาใส่
บริขี่มันจะเกลือ
อืม
นี่ยังสามสิบห้านิ้วเท่ากันนะคันนู้นนะ
อืม
ข้างในนี่ยังกับรถเก๋งตัวผมแต่งนะ
อืม ครับ
เบาะเบอร์แต่งเลยพวกเกวัดพวกอย่างต่างๆไม่ได้ขี่เลย
อืม ครับ
<laughs> อันนี้ก็เอาไว้ไปเที่ยวเล่า
เออ
ไปขำเล่าซื้อ
เนี่ย
ครับ
ข้ามไปดูหรอวะครับ
โอ้ไปดูเยอะครับ
เอามันสะพวงมาลัยทางซ้ายแม่นบ่ครับเนี่ย
ข้างข้างขวาคือกันครับข้างเหมือนเหมือนกันกับเราแหละ
โอ้ เด้
ครับ
ตอนเราขี่ข้ามไปลาว
ครับเอาไว้เที่ยวลาวมันมันขับนิ่มดี
เด้
ครับ
เรารถเราข้ามไปบ่ได้บ่ครับ
ครับข้ามได้ครับไอ้นี่มัน แต่ว่าผมใส่มันย่ำมันนั่งแล้วก็บรรทุกสัมภาระอย่างสินะ
อืม
ไอ้นี่มันจะขับโฟตลอดด้วยนี่
ขับโฟร์ตลอดเลย
ครับ
โอ้
แล้วเป็นช่วงล่างคอยสปริงหมดนะ
โอ้
มันนิ่ม
ครับ
นิ่ม
ช่วงล่างคอยสปริงทั้งหมด เดี๋ยวดูคันนั้นก่อนครับ มันเท่ดี
แล้วเขาป้าเนี่ยมัน
เอาเสียกำลังจะ
ใส่ขวดเล็กๆให้อ่ะ
สตาร์ทเครื่องให้ดูครับ แล้วก็ขับออกมาให้ดูหน่อยครับ
นะ เอาเอาบอสนะ
ว่ามันเท่แค่ไหนครับ
เดี๋ยวบอสใส่ให้อาเด้ออา บอสใส่ เอาเร็วเหรอ
โอ้โห เสียงเครื่อง นี่ครับ
เอาเอาที่ร้อนๆออกไง
โอ้ เท่อีหลีว่ะ เทตะกะเทตะกะเทตะกะเทดี โอ้ไฟออกเบิดเลย เงียบจริงๆ <laughs> โอ้เจ้าอีหลีวะ
แจรถแบบนี้เนี่ย
ฮะรถแต่ก็มี <laughs>
ขับง่ายเกียร์เกลืออะไรใส่ง่ายหมด
อ๋อ
เขาเรียกคัน
มันมีกี่เกียร์ครับเนี่ย
มีสี่เกียร์ครับ
สี่เกียร์
ที่เขาเรียกคันแข็ง
คานแข็งครับผมรู้อยู่ครับ นี่เป็น
มันแพงกับตัวนี้แหละ
ชุดคานแข็ง อืม เฮาเฮาเฮาซื้อมาดัดแปลงเอาครับคานแข็งเนี่ย
บ่บ่ครับรุ่นมันเลยครับนี่แหละสาเหตุที่มันแพงใช่
โอ้รุ่นมันเลย อ๋อ
ตัวของชลประทานครับ
ครับ
แต่สาเหตุที่มันแพง
เป็นรถของชลประทาน อ่าไปได้มากี่ปีแล้วครับเสียเนี่ย
ปีปีกว่าครับ
ปีกว่า อ๋อ
ในช่วงล้อล้อด้านหลังเนี่ยที่จริงมันจะยาวเลย
ครับ
ผมผมย่นย่นเข้ามาเลย
อ๋อ
ย่นวิวเบสเข้ามาครับ
ครับ
ย่นทั้งถังน้ำมันด้วยเหรอ
อ่า ครับ เท่อีหลี
ที่จริงที่จริงล้อมันจะอยู่ อยู่ไกลครับ
อ่า นึกว่ามันรถทหารว่าแม่นเนาะ
<laughs>
แต่ว่าเป็นรถทางการคือกัน
ใช่แต่งเป็นสไตล์ยูนิม็อก
อืม
อันนี้ก็แม่แรงไฮลิฟ
อ่า
แม่แรงสำหรับรถสูงครับ
อิหยังก่อน
มีเป็นแม่แรงนี่นี่เสีย
แม่แรงเจ้เนี่ย
ใช่ครับสำหรับรถสูงครับ
เอาไปใส่งานยังไง
ใช่ตัวนี้ยัง เขาออกมาขึ้นเพราะว่ามันติดลมเนี่ยพวกรถลักษณะนั้นเขากับว่า ขึ้นพวกที่ครับแยกขึ้นได้นี่เห็นไหมครับ
เจ็ด โอ้เนี่ย
ใช่ครับ
มันนี่ขึ้นมาน้ำหู้นี่เห็นไหมครับ
แน่นครับ ตัวนี้ก็จะแยก
อืม
ก็จะขึ้นที่ละแจ๊ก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 
แตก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 ขึ้นมา ตากันยกได้แห้งเติบเพื่อน
แห้งแห้งเลย
อืม อันนี้ถังอะไรนี่
แอร์เย็น อันนี้ถังน้ำมันสำรองครับ
ถังน้ำมันสำรอง สุดยอด
แอร์เย็นเนี่ยจับมือแอร์เย็นเนี่ย
อ่าฮะ เย็นฉ่ำเลย
บอกเบอร์ทำใหม่หมดเนี่ย
ท่ออากาศเลยเนี่ย
แม่นครับกรองอากาศ
ท่อไอดีมานี่
ใช่ครับ เนี่ยเขาเรียก snorkel แบบนี้
เกียร์
ภาษาอังกฤษเขาเขาเรียก snorkel
สน็อกเกิล
ครับ
<laughs>
เอาไว้ลุยน้ำ
ลุยน้ำในน้ำมาท่วมพุ่น
ครับ
คันน้ำน้ำเพียงนี่ไปได้เนี่ย
ได้
<laughs> คันพัดลมมาแตก
แล้วก็ โช้คด้านหลังก็เป็น sub tank แค่นี้
อืม ซับแทง
ครับ
อืม
ด้านหลังเป็น sub tank
นี่เขาเรียกซับแทงครับ
Profender ครับ
อืม
บิวแบบบิวทั้งขั้นเลย
สุดยอดครับ
บิวทั้งขั้นเลย
แจ๋วแจ๋ว
ต้องทำตามใจแกเนี่ย
ครับเสี่ยอูบอกว่า
เอารถเดี๋ยว
เสี่ย เสี่ยแกบอกว่านะครับผม ในประเทศมีอยู่สามคันนะครับสามสี่คัน คันนี้ครับ โอ้โหเป็นไฮไลท์เลย เท่ครับเท่มาก <laughs> ขี่ไปลุยป่าเนี่ยโอ้ดีด้วยนะลุยน้ำเนาะ มันต้องไปแนวผจญภัยไหม รถจังสิ เที่ยวแนวผจญภัยครับ ไปขี่ลุยน้ำคลองน้ำน้ำไปครับ เจ้าเลยครับ เอา น้องๆก็ล้างรถไปครับ โอ้ลูกน้อง เอารถใส่งานมาแล้วก็ล้างครับอืมแต่ละมือครับ แจ๋วครับ เอา คลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้ครับค่ำแล้วครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้ติดตามคลิปหน้าโอกาสหน้าด้วยครับ เดี๋ยวจะพามาลมมาชมใหม่นะครับ เสี่ยอ๋อครับ มาชมใหม่นะครับที่ทีมงานนี้ครับ จะ เดี๋ยวพาวันวันหลังเดี๋ยวพามาขับรถ เกียวโต้ลองดูครับว่ามันเป็นไงครับ คลิปนี้สวัสดีครับ